สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ทุกคนชอบคุโรมิของ Mini World ไหม เขามีดวงตากลมโต ผมเปียกสองข้าง ดูจากเด็กไกลเหมือนเดินออกจากหนังสือนิทาน ดังนั้นวันนี้เราจะสร้างใน Mini World กันเถอะ แล้ววันนี้การสร้างคุโรมิก็เสร็จแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม พบกันใหม่ค่ะ